พอไปลองใช้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดีขึ้น คือผมมีเวลาไป scale up ธุรกิจเพิ่มขึ้น มองหา opportunity ในการขยายธุรกิจต่อ ความผิดพลาดในการแพ็คสินค้าเนี่ยน้อยลงจนแทบไม่มี ผมชื่อซันนะครับ ชื่อจริงชื่อสิทธาจารย์ชวรางกูล ก็ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับ e-commerce อยู่ เป็นเจ้าของแบรนด์ InnoHealth แล้วก็ InnoHome ครับ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นไปเที่ยวต่างประเทศเราเจอปืนนวด คือผมมาสนใจแล้วเรามองว่าเอ้ยมันยังมีgap ราคาที่น่าจะทำราคาได้ดีกว่าครับ กลับมาก็เลยมาศึกษาดู แล้วก็เจอรุ่นที่แบบว่าน่าจะเหมาะกับตลาดประเทศไทยครับก็เลยลองเอามาขายดู ปัญหาที่เจอเนี่ยครับก็คือการแพ็คผิด เพราะว่าคนที่มาทำเนี่ยหนึ่งก็ไม่ใช่มืออาชีพ ตัวผมเองก็ไม่ได้ถนัดแพ็คสินค้าอะไรครับ แล้วก็มันใช้เวลาในการแพ็คสินค้าต่อวันเนี่ยค่อนข้างสูงทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปสเกลธุรกิจเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ตอนแรกเนี่ยไม่อยากใช้outsource คิดว่าทำเองอะยังไงก็ดีที่สุด แล้วก็คิดว่าระบบที่เราคิดยังไงก็ดีที่สุด แต่ว่าพอลองเปิดใจครับมาลองศึกษาดูจริงๆแล้วอันดับแรกเนี่ยที่ตัดสินใจใช้นะอันดับคือราคาการจ้างพนักงานหนึ่งคนเนี่ยกับการมาทดลองใช้fulfillment เนี่ยครับจริงๆราคาใช้ fulfillment นะถูกกว่า ในปริมาณการแพ็คของที่จริงๆเท่าๆกันเลยนะ แล้วก็พอไปลองใช้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดีขึ้น คือผมมีเวลาไป scale up ธุรกิจเพิ่มขึ้น มองหา opportunity ในการขยายธุรกิจต่อ แล้วก็ความผิดพลาดในการแพ็คสินค้าเนี่ยน้อยลงจนแทบไม่มี แล้วยังมีเรื่องของการที่มีระบบมี report ส่งตรงให้เราด้วยแบบ real-time เลยสินค้าออกไปเราสามารถเช็คได้ตลอด อันนี้ตอบโจทย์มากครับ ผมเลือก Boxme เลยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมมองว่าจริงๆ Boxme เนี่ยเขามีสาขานอกจากประเทศไทยเนี่ยมีที่เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียด้วย ผมมองว่าเนี้ยมันเป็นโอกาสในการขยายธุรกิจที่เราจะไปขายที่ Southeast Asia โดยที่เขาก็มีคลังสินค้าตรงนั้นอยู่แล้วครับ เราสามารถ co ผ่าน Boxme ได้เลย สำหรับคนที่ยังแพ็คสินค้าส่งเองครับ หรือว่าใครที่ยังแบบว่าใช้ in-house แพ็คอยู่เนี่ย ผมอยากจะให้ลองเปิดใจดู ลองแบบว่ามาลองดูสักเดือนหนึ่งครับ จริงๆจะรู้เลยว่าหลาย ๆ อย่างมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด แล้วที่เนี่ยเขามีพาเราไปขายถึงต่างประเทศเลยนะผมอยากให้มาลองดูครับ จริง ๆ คุ้มมาก